สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะ กับการพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ยังอยู่ในช่วงของวันหยุดนะ พี่น้องคนไหนจะออกไปเที่ยวหรือว่าทำกิจกรรมใดๆค่ะ เรามาเช็คสภาพอากาศกันก่อนค่ะ เรามาเริ่มต้นแรกที่ข้อมูลนะ ข้อมูลแผนที่อากาศวันนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะมีกำลังอ่อนลงค่ะ แต่ยังคงปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ลักษณะอากาศพันนี้ค่ะทำให้ลมนะที่พัดเข้ามาภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะ แล้วก็อ่าวไทยค่ะ เป็นลมตะวันออกค่ะ ทีนี้มาเลยภาพถ่ายดาวเทียมกันค่ะ วันนี้ภาพถ่ายดาวเทียมนะ จะเห็นได้ว่ามีเมฆปกคลุมบริเวณของอ่าวไทยค่ะน้อยมาก ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของเราวันนี้ค่ะ หาตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ภาพเรดาร์สทิงพระค่ะ วันนี้ตรวจพบกลุ่มฝนน้อยๆนะ แต่แถวนาชายฝั่งของจังหวัด Songkhla ค่ะ และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ค่ะ รายงานอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะ วัดได้อยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียสนะคะ ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเช้านี้นะคะ ตรวจวัดฝนได้อยู่ที่ว่าเล็กน้อยค่ะ แถวๆบริเวณของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และก็ยะลา ค่ะ จากข้อมูลทางเม็ดนะ มาเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันของภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะ ในภาพรวมแล้วภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะ วันนี้มีเมฆบางส่วนนะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ โดยที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบชุมพรค่ะ มีเมฆบางส่วนนะ แล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ Songkhla ปัตตานี ยะลา นราธิวาสค่ะ มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ แต่ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงค่ะ มีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ ลมค่ะ เป็นลมตะวันออกความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คลื่นค่ะ วันนี้อ่าวไทยของเรานะ มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ พี่น้องชาวเรือชาวประมงออกเรือได้ตามปกติค่ะ ห้าปูห้าปลาห้ากุ้งห้ากลางได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศที่มีผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จากจากที่ได้กล่าวมาแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสภาวะเมฆฝนอุณหภูมิลมที่พัดเข้ามาภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราอะค่ะ โดยที่วันนี้นะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของเราค่ะ มีการสะสมของฝุ่นเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยมากค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะคะ ฝากพี่น้องไว้สักนิดค่ะ อย่าลืมนะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน